สุดป่าเถื่อนแฉอิสราเอล บุกทุบบ้านชาวปาเลสไตน์ สร้างตึกให้ชาวยิวเข้าอยู่แทน ขณะที่รัสเซียและอิหร่านส่งอาวุธช่วยกวาดล้าง จากกรณีที่วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดอกเตอร์ประถมพงษ์โพประสิทธินันท์นักวิชาการทางบุรพคดีศึกษา มหาวิทยาลัยมหิดล ได้มีการโพสต์ข้อความถึงกรณีความขัดแย้งของอิสราเอลและปาเลสไตน์ โดยบอกว่าโปรดดู ทหารอิสราเอลบุกเข้าไปในแผ่นดินปาเลสไตน์ ทุบบ้านชาวปาเลสไตน์เพื่อสร้างตึกขึ้นมาใหม่ให้ชาวยิวอพยพอาศัยอยู่ ในคลิปจะเห็น ทหารอิสราเอลมีการใช้ปืนจี้เจ้าของบ้านไม่ให้ต่อต้าน พอชาวบ้านปาเลสไตน์ต่อต้านขึ้นมาก็จะมีการใช้หินขว้างใส่ทหารอิสราเอล สื่อกระแสหลักของอเมริกาก็กางปีกปกป้องโจมตีชาวปาเลสไตน์ว่าเป็นกลุ่มก่อการร้าย ความจริงทหารอิสราเอลนั่นแหละคือกลุ่มก่อการร้าย รัฐบาลอิสราเอลทำอย่างนี้มานาน ห้าสิบ กว่าปีแล้วยึดแผ่นดินปาเลสไตน์ได้เกือบหมดประเทศแล้ว โดยมีสหรัฐอเมริกาให้การสนับสนุนด้านการทูต ด้านสื่อมวลชน ด้านการเงิน และการทหาร แล้วอเมริกาก็ดัดจริต ทำทีเป็นโวยวายเมื่อรัสเซียเข้าไปกวาดล้างกลุ่มก่อการร้ายสายนีโอ ที่ยูเครน ปาเลสไตน์สมควรได้รับอาวุธช่วยเหลือจากอิหร่าน และรัสเซียเพื่อกวาดล้างทหารอิสราเอลให้พ้นจากประเทศอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ประชาชนหลายพันคนในกาซาออกมาประท้วงตามท้องถนนเพื่อประท้วงกองกำลังอิสราเอลดับชีพชาวปาเลสไตน์ หก คน ถือเป็นอาชญากรรมทำลายชีวิตชาวปาเลสไตน์อย่างต่อเนื่อง โดยชาวปาเลสไตน์เดินขบวนประท้วงทั่วเมืองรวมถึงเขตผู้ว่าราชการราฟาคานยุนิสและเมืองกาซาสำนักงานรัฐบาลและการค้าถูกปิดเพื่อสังเกตการณ์ความรุนแรงที่จะส่อเค้าปะทุโดยทั่วไป กลุ่มผู้ประท้วงเรียกร้องให้ไว้ทุกข์แก่ผู้ตายและลงโทษผู้กระทำผิด โดยในจำนวนนี้มีช่างตัดผมที่ไม่มีอาวุธสองคน และเริ่มการประท้วงครั้งใหญ่ในเขตเวสต์แบงก์และเยรูซาเล็มตะวันออกหลังเกิดเหตุ ทั้งนี้เมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักข่าว The New York Times และ The Guardian รายงานว่ากองทัพอิสราเอลได้มีการส่งกำลังทหารเข้าไปบุกค้นสำนักงานขององค์กรไม่แสวงหาผลกำไรหลายแห่งหรือที่เรียกกันว่า เอ็น จี โอ พร้อมกับมีการออกคำสั่งให้ปิด เอ็น จี โอ เหล่านี้อย่างไม่มีกำหนด ในฐานะองค์กรไม่พึงปรารถนา โดยให้เหตุผลว่า เอ็น จี โอ เหล่านี้เป็นองค์กรก่อการร้าย
สวัสดีลูกค้าใหม่ รับส่วนลดไปเลย ห้าสิบ บาท เมื่อสั่งซื้อสินค้าครั้งแรกครบ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคมศกนี้ จำกัด หนึ่ง คน หนึ่ง สิทธิ์